ะเคงตรงวาหาเขากระไรจะเป็นข้าวทำที่ป้าตะเคงไม่ใช่ไหมเนี่ยบสบายดีทุกคนฮัลโหลมือนีทุกคนฝนตกแห้งพี่นอ้องเป็นครั้งแรกที่ว่เมือนั่นนะว่าแห้งแนละ้วมือนีแห้งกว่าทุกคนแห้งแบบตั้งแต่ตอนเทียงตกแลวก็เศร้าได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงเศร้านะแล้วก็ตกไม่พี่นอ้องตอนประมาณนะจะประมาณบ่ายสามนอนหลับนอนหลับ เพราะว่าเมื่อคืน,นพี่พ่อไปหาหมอหรับหิวนอนตื่นมาป้อดับมึงเนอ้ตกแบบจะคืนย่ำเดือนเข่าเดินซีเลยทุกคนหน่ำจนเต็มตารางเหล่าพี่น้องเอ้ยคนตกคนตกตกแบบคุมขาแห้งตุ้มเบืเ่อกี้เมกมันกกคลุมหมดเลยพี่น้องไม่มโมดิยังบวหลาบได้ย่างออกมาตอนคนตกแล้ว็ลาดเย็บกดมึงออกมาใหม่ทุกคนป้อพี่น้องนนํำม,มานะ ถ้าม่มีปลานะปลามันก็จะไปตัวถิดเราก็กระแม่เราตีสวนบวว้าวน้าโอ้ทุกคนงัวกเต็มตลรางเลยว่าเขาสลอยกับวัวเขาบ่นบอยยะรวมกันปลาเหลียวนี่ทุกคนอ้าแต่อีต้นงัวงัวหักก็อยู่นี้บ่ พ่อก็มีแม่ละแปงะะลงใช่เพื่อนพอเถาเพื่อนล้างญง่พวกงวได้สดพี่น้องเลยทำมาทำมาเห็ดให่งวงวยาหญมืัง <laughs> เดี๋ยวจะไปนำเต็มไหนาทุกคนครั้งแรกเดี๋ยวนทุกข์นำเต็มไห,หนาน,หน,น,น,ำหนำแน่น้องพอเถาบักไลยแนมไปทุกคนคนมันทุกข์เฮงแค่ นหนาวแม่น้องมากลายหนาวหนาวอากาศกระต้านอนแต่พ่อหานอนโดดเติบ,บหบซิกยังเลยค,ตคนตกดีเป็ดรอยน้ำเป็ดรอยน้ำเป็ดกับรอยน้ำกาบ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  ร้านประยูและป่าเลนเองเป็ดรอยน้ำน้ำจะล่นกับพุย้ยคนมัอโตแค่ง่นวันศไปเก็บวดอกกระเจียวละ่ะแม่เราเก็บมาแล้ะทุกคนเด็กหน่อยก็มานนำอ่าะไปเะมื่อน้ำไปลุกปะมันหนาวม,มากมแบบกัยังเนี่ยผูกทำเลยไปวันศไปเก็บดอกกระเจียว เลาเลอกอกบน่แตเคงตรงมหาเขาโกลได้จเป็นข้าวทำพิซ่าป้าตะเคีงไหมใช่มเนี่ยบิ้ลถึงเบิ้ลถึงเบชปะกอ่าไปเบิ้ลก็งไปก็ไปนยืช่ไหมนยางปะเคยงกันยางอ้งรลอยขึ้นมาอาปมนไปป้านำในน้องไงแล้วที่น้องลายแล้วุกคนมันเชียงกบเขียดหอมสนไปเบิ้ลป้าบิ้ปลาลุกปะไปสองคนนีแม่เก๋พอเราเอามาหลายตืเรายายอยู่ เดี๋ยวพทุกคนไปเบิร์นเนาะฝนมันเริ่มเศร้าเราพี่น้องมันลินหยิบๆยีบฝนปนเตาไปคนกลุ่มกุ้มเลยเอากระเดียวพ่อกับแม่ละเห็ดเนี่ยงอมองอมแถ่แล้เก็บเอาปลาบืนเนาะมื่นะเป็นวันสินฝนก็เลยตกแห้งทุกคนป้าเตาอะนะสอง,งานมาละาวเไไปยังมะชเช้าไปยังอาทุกคนมาเห็นเลย้น ปลาบื้นปลาบืนบืนไปหาน้องไงปลาเข้งมาแต่น้องจะข่อยเด้ปลาบืนเราแซวบริยธอนาใส่มาดอกบริยธีนาใส่เอาไม่ถูกมันไปน้องไงคันบ่มนาใส่มกมวนนบริจักปลาเพี่น้องปลาเข็งมาแต่น้องเขาบนได้มีหนามมันบืนไปเนาะมันหัวจักเ เห็กมันเ็นันนชิเขาคอป้านีนแมันเข่าคอแล้วมันใหายใจบอกป้าเก่งแต่มาตะพูหอ,อด้เดเลยหอดน้องไยหลุดเลยเบิ้งทุกคนอย่างมามันย่างมาตามทางนี่ไงแล้ววะน้องให้ใยจะทั้ง,งหนาเบิ้งป้าบือนีเก่งเลย้สาวมันน้ำลังมนัน้้ำเออป้าเก่งน้องขึ้นหาหน้าเนียท่านขึ้นหาหน้าน้ำายฟอนบ,บ่มีน้ำ ามทางหนามเลยโอ้โหเหลือน้นามบ้านเด็กหน่อยในใสกระลงตกแบบพ่อใจแห้งเลาะบัดนี้นะหายยังก็ขึ้นใช้ได้เห็ดปัวขึ้นฉีอ,ออกลายเออเห็นตัวเดียวปลาเข็งเนาะมันบืนปไข่มาตะกน้องเขามากันนุงสง ไปยังลไรสาวเออนำไปไหนนานนะจะเลยย่างมาผู้เดียวเขายางมาจะเลยย่างมาน้ำแม่วามันอยู่นี่หนีนี่บอกป้านะเคยสิเห็นมั้งสินำลายสดเจอสิไปนานนะบอสสาวคอยขี้อยากหลับในหย่างไปนาน เออมันไปตัวเดียวไม่ใช่เป็นแม่กต่อีข่อเก็บอะไรหลายแล้วเดียวตัวเดียวแล้วมันขึ้นมาแต่ผ้านี่งมันขึ้นมาเราแต่เนาะมันตัวหนหนเดียหมันเดินมันคือใบแต่เนาะแขกมาลำลังอัดว้าย <c oughs> เออมันขึ้นมาหน้าน,นี่ตัวมักไงง่ะสาวคอเออขึ้นมาหน้นนา,นานี่ที่ขืนมาขืนมาหน้านี่ มันก็ขึ้นมาได้ไงนะเบิ้ลเป็นโหโศกเป็นเหลมันก็ขึ้นมาได้มันเป็นน้าเหมนเด็ปลาสลัดก็ห้าอีกอเบิดแล้วตอนฝนตกใหม่คนไหลเอาไหลไปแซงหนังโม่แม่เราจะไหลไปแซงเป็นหลักนะที่บนเขาแม่มันจะไปหน้าได้นะ นี่ไนก็อีพอรแรงเงาะเขาครับจักก็ให้กระเทียมไหมใส่ไม่ใส่ในห้องนี้เข้าคือบ่เห็นสะม,นนมาเห็นตัวหนึ่งเาเห็นตัวเดียวมันเบิดแล้วฝนตกเพราะมันเบริออกไปหน้าวะสป,ปาขึ้นไปพาหลดุดอีพอแล้วไหลไปแช่งงอน อาบอกมนลนะไปแก่สงถิ่มใน้วใช่ระบัดน,นี่นะมาหอดสวนแล้วพี่น้องว้าวดอกกระเจียวลายดิปจูม,มุมม่งอยูมม่ปอเบิ่งล้วสาวดอกกระเจียวงามอะไรงาม,มาะไรล้อตรงนี้นี่ตัวนี้นี่เนี่ยเราโบเก็บเอาเนี่ยตัวนี้แห้างงามอืแต่สาวเก็บมาแม่นี่แต่งสาวกินให้ขยอะทุกคนพ่อผ่านเหลี่ยมหามแบบงามอะไรล้อเนาะดึงกระหล่ำขโมยตุ้มี มันดันเอาเพื่อนพวกนั้นผลมาได้ดึงขึ้นหรือเปล่าติดกันเลยปุ๊ดแห้งลายขนาดดึงดึงดอกกระเจียวตะกี้ไงหลังจนลุ้สิพอะเดี๋ยวมีผู้มาดึงน้ดอกกระเจียวน้อตะกี้มากผู้เดียวนี่งามลีหรอพี่น้องเนี่ดอกกระเจียวงามลีล้ดอกกระเจียวในส่วนมักตัวใดดึงเอาลุ้เอ้าสั่งมั้ย มันตื่นข้าปลูกตื่นเด<อ>๊ะข้าปู่เป็นยังลงยังมีหัวมันอยู่วตื่นง่ะไม่รอตื่นข้ามนตื่นปึ๊ดเอ้าเพราะว่าตื่นลิล่ะบึ้งเอ,องาไปจากดึงไปจังดึงทุกคนจังดึงดอกตัวมันใหญ่ดอกกระเจียวเป็นหนึ่งกินกับปลาคอโอ้แฉลบน้ำโมเก็ตไปถ่าวถิ่มซืสือได้ไหม ฉังแบบก็มีลายโหลายอีดิป๊าปุยุงขยะอยู่ท่านเบกันหนึ่งเหมนเดียนเลอเน่อข้าเฟืองนี่สิบุกข้นดีบ้างจังมันดึงจังไงจังไงแล้วเหยียบเดีวสงามเลยขนาดมันมันยาวข้นนันเลยมันเสียหน่ะเถา จุ่มไปลีบไปลูอยู่อือคนมาเก็บดอกกระเจียวเด้อ <c oughs> มาเก็บดอกกระเจียวพี่น้องหางวงแรงแล้วผลฮักกระเซาฮะกาแฟปะมันหลังใ<ะ>ช้ใช้ฝาแต่พูดเล่นบ่ได้เอาเจ็บสะโพกดจะเพ้เจ็บเป็นปรตีน อีแม่เราเด้ปลาจนเคืองขู่หักรอบเเอาไปกินเราไปปล่อยลงพานลดุดได้ไปให้มัไมนไข่ปลาย่งหนึ่งบืนไปไข่เด็ดา้หอใช่ไใช่บบไปบนฟ้าบืนพี่น้องยังผ่านนี่ผ่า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 นนี่ใช่ใช่ใช่ปปลาปลบืนทุกคนเออปลาบืน ปลาเค็งมันตักมือต้องได้ไม่นี่แม่เราตอนเราลงมาเราลายขาใหา่ผ่าแตกตอนนั้นตนมันปล่อยใช่ต่อเอ้ยแม่เราไปปล่อยน้พายใหญ่ลงได้เนี่ยมันลายตัวมันลงหนามมันเหรแบ่มันลงลุกมันคิดแต่มันชีิตตายถิบอกหนามันบูงนี่มีตลอดเลยแม่นม่ใส่บรดี้ทอมา้นี่แม่เราทอมาันลร มันไปแหงได้จะเป็นกองกองนี่นีนี่มันคือไปไว้ได้สะ่ะบ่เดีวเอามาปล่อยเลยพี่น้องตังปลามันบืนมาแต่น้องเขมรเสือแปวันมาเห็นบลายมันไปสะบวดเอาไปสบรวจไปไอเออข้ามาทนงำุ่นบรืลายเห็นตัวเดียวเอาจากคำจอาด้วยแปบบ๊แบบหนึ่งจากบลาร์พี่น้องเราก็เจียวในสวนเฮาทุกคนงามเลย แล้วก็เจีเยวแดงแล้วสาวก็แบ่งกันกินไปเบิ่งปลาอีกเล่นเล่นเบิง่งป <c oughs> ลาแหลนก่อนเล่นไว้นะเล่นก่อนขอเพือบ่เห็นเนาะใ <c oughs> ช่ไหมเราไปละติดใช่ว้าวปลาเค็งใหญ่เพิ่นจะไปเที่ยวสายนี่เนาะนี่รถบาพาไปต่อปะเค้งใหญ่ทุกคน นี่แต่ปลาแข็งนี่ไปเป็นเออเออมันปักมือฮะเราไปไข่ไปทางสเปเอาส่ไปตองกุ้งอะไปมาเห็นทันีีเลยดีสามตัวงเรียงกันอยู่มนปักมือเลยปักมือเลจันอะไรปักมือข้าปล่ยนไปตออใส่กระนเอาไปปล่อยนำไงบอนมันอยากไปไข่บ่อนหนันี่ใหม่ พุ่ทุกคนได้สี่โตพี่น้องปลาบืนฮักกะเคยเกยียบปลาบืนอักบวเ็นประขอบประดุกเนาะแม่ก็พอละมาก,ก่อนนั่นเราไปไปไกลนึงเราไปถอกลงน้องพายเราดุดเด็กม,มันมันมีหนามร้ายนะไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปล้เสรลโตนไปหาหนาไปหาหนาใหม่คนตกมากนะป้าตื่นนนำใหม่เนี่ยพี่น้องเคยมามันแหง้งพลเนาะปีนเนาะปะเค็งอะแต่เก่าฝนบริแหงปีนเนาะอันนี้ยามเดือนชิบแต่เก่ายามผนลิน ก no right? like ็เบ no, ืนได้พี่น้องมันขึ้นไปนาไดบ่คือเก่งแทบป่าเอ้าวยังงงขนาดท่ายางมันก็ยังสั้นพอแห้งเลยมันขึ้นไปนาไดเออน้องมันขึ้นสั้นขงป่ามันขึ้นได้อดเลยนี่แม่เราไม่ขึ้นมาหนีนี่มันตะกัดเทียมขึ้นตะกัดเทียมขึ้นแล้ว่ะแต่ว่าหลับตั้งเดมาตอนปลาบืนอหยุดยนฝนตกผ้าห้อง เออมันขึ้นมาจากนี่นขึ้นพี่เพิ่งเผื่อมันสิบืนเดวิดเนาะธรรมชาติแต่เก่าเคยเห็นอยู่พี่น้องฝนตกแต่กูเคยเห็นปลาบืนพี่นียฝนตกตีปลาบืนไปไข่กูเห็นแต่ปลาขอเนาะเห็นแต่ปลาเข่งปลาเข่งหันไปไง่ายมีขี้มันแบบมันเสียบปักจุ๊บปักจิ๊บแ้วมันก็บ,บืนได้แต่ปลาขอนะกูะหูนะหและกูหัวมนเป็นอะไรเนาะ ุะคนเดียวสิไปหล่ออันป้าหน่ำมาแล้วพี่น้องปุฝ oh, นุกแห้งน่ำเต็มฝ่าเต็มโคกป้าหน่ำุกคนเบึ่งนะพี่น้องน่ำบึ่งชาวแบลงเรียนน่ำกับบัมุนป้ามันมากหอดผีแล้วแป้มันมันอยู่ที่นอนหน่ำน้าฝนมันดุเดมันตกสองสามเสือนอีกหลอว น,น้ำเต็มไฮนาเพราะมันมีปลาเยอะมีอยู่ป่าฮะมันบืนมาอยู่น้ำตนนัวนี้จะเห็นอยู่นันเก็ไปไว้แค่ปลาคอมันไปแต่เฉพาะปลาขอใบจะส่งคนตุกอัอนนี้คนล,ลินฮะอ้าอเห็นปลาดุ ป้าพี่น้องขาวจนผ่านอยู่แป๊ะหน้ <function als. S 1> <l acht> ามนนะป้อหวังว <online> <c oughs> ่าพ้นจะบวถิมเนาะหวังว่าสิต๊ตลอดไปําเดือนสิบยมเดอนชิบเอ็ดยำตุ่งยามเดือนชิบเก่าตุ่งป้าเนะปลามันจะปานหรอกเอาไปปล่อยนนำไงงามันโมเห็นบนเสาขพ้นบริทียของมั้งเนาะใช้อ๋อเขาเห็นยังนะ เอาไปแค่เอึ่งได้เยอะมาตักเอาอึ่งเออะมาหน่อยนี่แต่แม่มันหาลูกมันเออะใครยังอึ่งค่ะอ๋ออยู่ในนี้เนาะได้เยอะเอาเชยงอื่นได้เสียสั โอ้ยลูกมันเป็นมะนาวตาแม่ป่ะลูกคุณแม่อยู่เทิงคุณโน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 ่โเห็ดกับลูกเด้อนี่แม่มาแล้วขมอนเร็ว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 อีแล้ยมจะเห็ดกับลูกมันขมอนฝนไปเร็วๆมันหัวห่อกแล้วมันหอมตัเออเออเปนจะนั้นหนีนี่อ่าเราโบเห็นอือเออแม่มาแล้วลูกโอ้ถิ่มลูกกันน,นกัน ไปสิโ hmm. อ้แม่มาแล้วมาบิ่งอื่นกัน นี so ่แต <plus noise> ่เสียงห้องบ่เห็นสัมให้สเปรย์ปล่อยปลากันพี่น้องน้ำใหญ่เลยเขามันลุกอ่ะน้ำไหลแห้งเลยแข่พันหลายๆเด้อเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดสิบสองคว้าว้ากันเดี๋ยวมันชิดลูกพุดแบบเป็นลบเลยนี่กันไปหาดชายแล้วไวดิเดี๋ยวพี่น้องน้ำมันลงไปตามซ้ายนี่มัลงไปตามไฮตามนามันก็ไปข้างอยู่แถวพายแถวยังทุกคนปลามันโห่บนได้แรงน้ำใหญ่เนาะ มาสลัดกูห้อยอยู่จะเป็นห่วงฟ้าตุ <laughs> ๊อห่องไวทุกคนยังหัดเราเมือดจําเนาะจ้ห่องสนั่นอยู่ป้อทุกคนเบิ้งหน้าพี่น้องบนทางล้างชาแฟคฝนตกแบบแหง้งในหอบตอนที่ว่าแม่เถายังอยู่ปได้ถึงแต่แม่เถาพอเถาอยู่แต่ว่าตอนที่รัดจะใหญ่มากเลยพี่น้องเคยเห็นฝนตกดีจะเหมเถื่อนเลยนี่คือครั้งแรกปีหลายปีหลายส,สิบสิบปี ฝนตกในหัวปีฝนปีไิ่งทางใดอื่นทางใดก็เหาะทางนานัง้นนัเงียบก็ขึ้นบุ่เหนื่อนบอกสลัดมันห่างแปลในอุ่มถึงอุ่มกุมันตกแห้งกวดใจแห้งจ็บตีนป้าป้าอึงมีอยู่มีเสียโตก็อันตรนนกระปูนแหละ

ปักปักลูกแม่ก็อย่ามันปักเทียบพี่เล่นหลังสวยแม่ยยุ้งกนลูกเมื่อกล่ะเออยยุ้งก็เออนี่แม่ได้จะไม่ไปได้เลยวอุ้ยเราใส่เอาไปปล่อยแล้วชุดหนึ่งไปปล่อยน้องกระเต่าไป่ป้มันลงไปมันก็ไปไหนให้กันสิหนอแต่ว่าอยากจับของทุกคนหนึ่งเนาะปลามันบืนเทียนตะเก็ดมันออกพูนกันจนเทียออกนี่ป้ายกระเตนนะมันแค่ม่มีการแน่มันไปหาอันที่ถุงนะ ช่วงหน้าคณะพ้นพิงส่วงเรือป้าเนี่ยมีโอกาสตายหลายพ้นบนแน่น,นอนเลยตกงามหนีบัตเตือนเจี๊ยดเตือนแฝดมาอะไอยากป้าที่เจ้าแก้วอ่ะอุ้ยทุกคนงูนั่นม,ม,มากินปลาเผื่อปลาสิลงหนำเดี๋ยงูกินบัตรใช่ใชปล่อยน้องหน่อยนะเดี๋นงูกินบืนเวลาการแต่งหนะ้างั้นงูกิน กอนงนี่นะทุกคนไปแล้วอ่อย,ยังบืนขึ้นโขกเโนาะเน,โนไปทางแดงนี่นะเอาต้องชิขึ้นไปยังนี่นะไอยากลงหนใหญงไปแล้วทุกคนลงน,นี่นแขมันแม่พันมันเลยโอเคแขมัเอามาจากน้องดิเระไปปล่อยน้องเฮานะอะไรมันมาอยู่ต่ออีก โอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวสิเมื่อก่อนพี่น้องมาหากินเขาเมื่อแรงสิได้ไปหาการอื่นเป็นอย่างอื่นแต่ว่าไฟผมมีหลายปนไปเลยคนตกแล้ไฟดับเนาะพอเป็นไม่ลิปหนาพี่น้องไปแล้วเด้อทุกคนบ๊ายบาย